รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอังคารที่ 17 เริ่มต้นวันแรกของครึ่งหลังเดือนมิถุนายนกับเรื่องราวข่าวสารอัปเดตสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ยังคงหาความชัดเจนได้ยากไม่ว่าจะข่าวกระแสไหน โดยเฉพาะกรณีดิวไบรอัน เอมโบโมที่ดำเนินมาเป็นเวลาปาเข้าไปครึ่งเดือนแล้วนับตั้งแต่มีข่าวกันแรกๆจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะลงเอยทางไหนเช่นเดียวกับความเป็นไปในฝั่งขาออกที่จะต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าดิวฝั่งขาเข้าแม้เราจะทราบกันดีว่าปีศาจแดงชุดนี้มีผู้เล่นในหมวดไร้ประโยชน์อยู่นอกแผนการทำงานของคนเป็นโค้ชเยอะแยะไปหมดรอวันให้ระบายออกแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างส่งให้ไม่สามารถดำเนินการได้คล่องแคล่วตามที่คาดหวังไว้โดยตลาดนักเตะซัมเมอร์ 2025 เริ่มต้นกลับมาเปิดทำการอีกครั้งในเฟส 2 ตั้งแต่วันจันทร์หลังปิดตัวลงไปราว1สัปดาห์ก่อนหน้าและการกลับมาเปิดทำการรอบนี้เรียกว่าเต็มระบบจนกว่าจะปิดทำการอีกครั้งก็คือ 1 กันยายนตามเวลาท้องถิ่น 1 ทุ่มครับไซมอนสโตนคนข่าวของ BBC Sport ให้ข้อมูลในส่วนของกระบวนการทำงานฝั่งขาออกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยนิยามคำสั้นๆว่า ยากมากที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นิยามดังกล่าวมีความหมายสื่อถึงเคส4กุมารฝั่งขาออกที่ประกอบด้วยอันโตนี่ มาคาแรชฟอร์ด เจดอนซานโช และอเลฮันโดกานาโช หากถามว่าภาวะที่เกิดขึ้นอยู่นี้คือเรื่องแปลกหรือไม่ เชื่อว่าแฟนบอลยูไนเต็ดคงรู้สึกคล้ายกันคือไม่แปลก เนื่องจากล้วนทราบดีแก่ใจถึงสาเหตุทำไมเวลาทีมจะปล่อยผู้เล่นขาออกแต่ละดีลถึงยากเย็นแสนเข็ญเต็มกลืน แถมที่สำคัญก็ใช่ว่าจะทำกำไรจากการปล่อยผู้เล่นออกได้มากมายอะไรนำซ้ำส่วนใหญ่ขาดทุนซะมากกว่า ภาวะดังกล่าวที่เกิดขึ้นไซมอนสโตนใช้คำว่าเกิดจากค่าจ้างนักฟุตบอลในระดับสูงส่วนทางกับผลงานการเล่นที่ต่ำเตี้ยกว่าความคาดหวังไปมากจึงนำไปสู่สถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ดมักตกเป็นรองเสมอเวลาไปทำดีลขายผู้เล่นแต่ละครั้งไซมอนสโตนยังอัปเดตกรณีอเลฮันโดกานาโชที่ได้รับไฟเขียวจากสโมสรให้หาทีมใหม่ได้ตามสบายแต่ก็ไม่ง่ายเมื่อรายงานที่สื่อนำเสนอไว้ระบุความต้องการของดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินายังอยากหาทีมเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ปีศาจแดงต้องเสียอาวุธให้กับคู่แข่งร่วมลีกนี่จึงเป็นจุดที่ปีศาจแดงเองก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะกานาโชเองก็ไม่ใช่ดาวรุ่งเซียงกงทั่วไปหากแต่เป็นประเภทมีศักยภาพเชิงลึกในตัวมากพอสมควรหากเกิดย้ายไปอยู่กับคู่แข่งร่วมลีกแล้วดันคลิกขึ้นมาแมนยูไนเต็ดก็จะไม่วายโดนค่อนขอดอีกว่าปล่อยเพชรน้ำงามออกไปแบบไร้ประโยชน์ขณะเดียวกันไซมอนสโตนยังยืนยันในส่วนของคอบบี้เมนูที่กระแสข่าวเงียบๆไปในระยะหลังมานี้ยังคงเป็นที่สนใจของหลายสโมสรแต่จุดยืนของปีศาจแดงเบื้องต้นคือไม่คิดขายผู้เล่นคนนี้ออกไปทว่าสถานการณ์นั้นซับซ้อนตรงกระบวนการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่คุยกันมาหลายเดือนแล้วก็ยังหาจุดร่วมลงตัวไม่ได้นอกจากนี้ก็จะมีสถานการณ์ของตำแหน่งผู้รักษาประตูกลับไปกลับมาเอาแน่เอานอนไม่ได้บนหน้าสื่อโดยเฉพาะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาดังจะเห็นถึงกระแสที่ช่วงวันศุกร์ถึงวันเสาร์รายงานของฝั่งอาร์เจนตินายืนยันการทาบทามที่ปีศาจแดงมีเข้าไปให้กับทางเอมิลิโนมาร์ติเนสในด่านแชมป์โลกฟ้าขาวชนิดที่ตามสื่ออ้างไว้ยืนยันเลยว่าติดต่อแล้วติดต่อจริงเหลือแค่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้แอสตันวิลล่าก็เท่านั้นแต่คอยหลังแค่วันเดียวหรือก็คือชั่วข้ามคืนวันเดียวกระแสข่าวใหม่พลิกไปอีกรูปแบบตามที่แมนเชสเตอร์นิ่งนิวออกมาระบุอังเดโอนาน่าปรารถนาจะอยู่กับทีมต่อไปแถมเพิ่มเติมในเนื้อหาอีกว่าความสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างในด่านแคเมรูนกับกุนซือชาวโปรตุเกสนั้นมีความแนบแน่นดีไม่มีปัญหาอะไร นำมาซึ่งคำถามชวนสงสัย งานนี้สื่อฝั่งไหนชัวร์ฝั่งไหนมั่วนิ่มกันแน่ นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวยังเพิ่มเติมอีกด้วยในส่วนของบทบาทสำคัญที่อังเดโอนาน่าอาจจะมีส่วนช่วยให้ทีมสามารถผลักดันดีลไบรอัน เอมโบโมที่กำลังอยู่ในหน้าข่าวกับทีมได้ เนื่องจากเหตุผลหลักๆคือสถานะเพื่อนร่วมทีมชาติแคเมรูนที่สื่อมองว่าอาจหนุนให้ไบรอัน เอมโบโมสนใจจะมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพิ่มมากขึ้นกว่าการไปร่วมงานกับอดีตนายเก่าที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่รอบวันมานี้ตัวของเอมโบโมเองก็ทิ้งปริศนาให้สื่อหยิบไปเล่นอยู่เช่นกัน คือการออกมาสัมภาษณ์ชื่นชมยกย่องโทมัสแฟรงค์โดยยอมรับถึงอิทธิพลในการทำงานของกุนซือชาวเดนมาร์กว่ามีส่วนอย่างมากในการเติบโตของเขาตลอดเวลาที่ทำงานกันมา และอวยพรให้โทมัสแฟรงค์นั้นโชคดีกับงานใหม่ในถิ่นสเปอร์ จริงๆแล้วก็เป็นการออกมาพูดถึงตามมารยาทที่ควรเป็นตามปกติอยู่แล้วนะครับเพราะตัวของเอโบโมไปออกงานอีเวนต์และเจอกับนักข่าวที่ยิงคำถามใส่เขาก็ต้องตอบไปตามแนวทางนั้นอย่างที่คาดเดาไม่ได้ยากอะไร แต่สื่อเองก็หยิบคำพูดของเขาไปวิเคราะห์ทิศทางว่าพูดแบบนี้อาจเป็นสัญญาณอยากไปร่วมงานกับเจ้านายที่สเปอร์หรือไม่ ส่วนถ้าอัปเดตที่มีรอบวันก็จะเป็นสกายสปอร์ตอ้างถึงแนวโน้มความอยากย้ายทีมของแบรนด์โบโมยังคงเทน้ำหนักไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าถ้าเทียบกับอีกตัวเลือกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ขณะที่ในส่วนของสัมภาษณ์เพิ่มเติมที่เจ้าตัวมีไว้กับทางสกายสปอร์ตผ่านนักข่าวเคกเซเลเตอร์ระบุถึงความรู้สึกแปลกใหม่ที่เขายอมรับกับกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมที่เกิดขึ้นกับเขา การคาดเดาเรื่องการย้ายทีมถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันอาจเป็นชีวิตของนักฟุตบอลและคุณต้องยอมรับมัน จนถึงตอนนี้ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของผมในพรีเมียร์ลีก โดยรวมแล้วผมคิดว่าเราเล่นเกมกันได้ดีมากๆ เราโชคไม่ดีเล็กน้อยที่หลุดจากการท้าทายตำแหน่งการไปเล่นรายการยุโรป แต่รวมๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม กับโทมัสแฟรงค์เขาทำอะไรมากมายให้แก่ผม เป็นคนที่ให้ความเชื่อผมมาตั้งแต่วันแรกๆ เขาพัฒนาผมขึ้นมามาก ทั้งในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง และในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ผมได้แต่หวังว่าเขาจะโชคดีกับงานใหม่ ผมแน่ใจว่าเขาทำได้ดีแน่นอน เขารู้ทุกอย่าง เขาฉลาด เขารู้ว่าต้องการนำทีมไปจุดไหน เขารู้ว่าต้องการเล่นอย่างไร ส่วนตัวผมว่าโทมัสทำเบรนท์ฟอร์ดได้ดีมากๆ ผมคิดว่าเขาจะมีเวลาปรับตัว เขามีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกหมายถึงความคาดหวังมากขึ้น แต่ผมมั่นใจว่าเขาทำได้ดีแน่ อีกอย่างเขารู้วิธีการสื่อสารกับกลุ่ม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราทำกันได้ดี นั่นคือสิ่งที่ไบรอัน เอมโบโมกล่าวถึงเจ้านายเก่าของเขาระหว่างที่ตัวเขากำลังอยู่ในช่วงวันพักร้อน ดูการแข่ง F1 ที่มอนทรีออลส่วนข้อมูลจากฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันดีลระหว่างฝั่งปีศาจแดงกับไบรอัน เอมโบโมยังคงดำเนินอยู่ในด้านสโมสรต่อสโมสร เนื่องจากเคสนี้ข้อตกลงระหว่างปีศาจแดงกับเอมโบโมถูกระบุว่าลุล่วงไปก่อนแล้ว นั่นเองที่เป็นความยากเพราะทางเบรนท์ฟอร์ดอย่างที่มีการวิเคราะห์ไว้ พวกเขาไม่ใช่ทีมในประเภทร้อนเงิน ที่จะต้องเร่งขายผู้เล่นออกแถมยังถือครองสัญญานักเตะอยู่อีก1ปีพ่วงออปชั่นขยายได้อีก1ปีอำนาจต่อรองจึงอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดเต็มที่จึงเป็นความท้าทายที่ฝั่งปฏิบัติการของยูไนเต็ดต้องแสดงฝีไม้ลายมือ การเจรจาดีลนี้ให้ออกมาตามที่ถูกคาดหวัง ส่วนกรณีที่มีสื่อนำเสนอเรื่องกองหน้าเป้าหมายของปีศาจแดงอย่างอูโกเอเกติเก้ที่เข้ามาเป็นหนึ่งในชื่อที่มีแนวโน้มอาจได้ลงเอยกับยูไนเต็ดถึงขั้นที่ว่า มีการติดต่อทาบทามไปแล้วนะในขั้นต้น รอบวันที่ผ่านมาบิลสื่อเยอรมันรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสนใจในดีลนี้ คือข้อมูลที่อ้างคริสโตเฟอร์วิเวลหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรของยูไนเต็ดที่พยายามหนักมากที่จะผลักดันดีลนี้ให้สำเร็จ ส่วนหนึ่งเพราะตัวของวิเวลมีความสัมพันธ์อันดีกับทางมาคุสเคอร์เชอร์ผู้อำนวยการกีฬาของทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกทั้งทีมอินซีแดงดำเองก็มีท่าทีเป็นมิตรในแง่ของการเปิดรับข้อเสนอในรูปแบบผ่อนชำระที่เชื่อว่าทางแมนยูไนเต็ดจะเสนอให้ในดีลนี้ ขณะเดียวกันยังอ้างด้วยว่าคริสโตเฟอร์วิเวลรู้จักข้อมูลของเอคิติเก้ค่อนข้างดี เนื่องจากตัวเขาเองเคยทำงานในบุนเดสลีกามาก่อนกับฮอฟเฟนไฮม์และอาร์เบไลป์ซิกจึงมี Data ของนักเตะในฝั่งบุนเดสลีกามามากพอสมควรและนั่นรวมถึงอูโกเอกิติเก้ด้วยนั่นเองครับแต่ช้าก่อนในขณะที่สื่อบางเจ้าอ้างว่ามีการติดต่อจากปีศาจแดงเข้าไปยังแฟรงก์เฟิร์ตแล้วแต่ในกระแสหนึ่งอย่างเช่นข้อมูลล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่กับยืนยันครับว่าในเบื้องต้นยังไม่ได้มีการติดต่อโดยตรงระหว่าง2สโมสรเกิดขึ้นแต่อย่างใดรวมทั้งไม่มีการติดต่อระหว่างยูไนเต็ดไปยังตัวแทนนักเตะหรือตัวนักเตะแต่อย่างใดด้วยตัวนี้เท่ากับหักล้างข่าวในช่วง 1-2 วันก่อนหน้าที่มีรายงานอ้างว่าแมนยูไนเต็ดใช้เวลาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปกับการติดต่อดีลนี้นี่แหละครับข่าวในช่วงตลาดนักเตะที่สามารถพลิกกลับไปกลับมาได้ตลอดปิดท้ายที่บทวิเคราะห์นักเตะชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเขียนโดยทอมแมคคอยซึ่งนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับไบรอัน เอมโบโมที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบมุมกลับหากจำกันได้ก่อนหน้านี้แนวทางที่หลายสื่อวิเคราะห์ไบรอัน เอมโบโมจะยกเอาสถิติที่ยอดเยี่ยมอย่างมากของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นตัวตั้งซึ่งมันตอบโจทย์ปัญหาที่แมนยูไนเต็ดมีอย่างมากนั่นคือกระบวนการจบสกอร์และการเล่นให้เด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายและเอมโบโมนอกจากสถิติการทำประตูจะยอดเยี่ยมมากแล้วในแง่การประเมินค่า XG ปรากฏว่าเขาทำประตูได้สูงกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อคิดเฉลี่ยจากค่า XG อีกต่างหากทอมแมคคอยตั้งคำถามว่าจากสถิติที่ได้เห็นมันมีความหมายการันตีการทำประตูที่เฉียบขาดที่ปีศาจแดงจะได้รับจากการมาของเอมโบโมหรือสถิติดังกล่าวมาสะท้อนในแง่ของความไม่ยั่งยืนที่ตัวนักเตะจะผลิตผลงานในแบบซีซั่นที่ผ่านมาได้อีกหรือเปล่ากันแน่โดยทอมแมคคอยระบุว่ามันใช่นะเขาทำประตูในซีซั่นที่ผ่านมาไปมากถึง20ประตูแต่นั่นมันก็คือครั้งแรกด้วยเช่นกันที่เขาทำประตูในเกมลีกสูงสุดได้ถึง10ลูกขึ้นไปค่า XG ของเขาบอกว่าต้องทำประตูได้ราวๆ 12.3 แต่เขาทำได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยไปอีก 7.7 ประตูในทางสถิติแล้วนั้นเรื่องดังกล่าวมันยากมากจะเกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง 5 ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมามีผู้เล่นแค่14 คนเท่านั้นที่ทำผลงานได้เกินกว่าค่า XG อย่างน้อย 5 ประตูขึ้นไปและที่สำคัญจาก 14 คนมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำผลงานเกินกว่าค่า XG ได้มากกว่า 1 ครั้งนั่นก็คือซนฮึงมินที่ทำไว้ในฤดูกาล 2020-21 และ 21-22 สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตคือไบรอัน เอมโบโมไม่ใช่ผู้เล่นที่มีความสม่ำเสมอในด้านสถิติการสร้างสรรค์โอกาสด้วยและนั่นอาจทำให้เขาเป็นสินทรัพย์ที่ถูกคาดหวังสูงไปสำหรับทีมใหม่ของเขามันอาจมีความหมายว่าทีมที่สนใจเขาจะต้องไล่ลาเขาด้วยข้อเสนอระดับสูงมากและเสี่ยงมากไป พร้อมกับที่พวกเขาจะพบว่าไบรอัน เอ็มโบโมอาจไม่เป็นไปอย่างที่ถูกคาดหวังจากการเอาสถิติมานำเสนอก่อนหน้านี้ ก็ถือเป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจ และแฟนบอลปีศาจแดงเองก็รับฟังข้อมูลไว้ประกอบก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะอย่างที่ทอมแม็คคอยว่าไว้หากฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมามีผู้เล่นแค่ 14 คนเท่านั้นทำผลงานสูงกว่าค่าเฉลี่ย XG เกิน 5 ลูกขึ้น และมีแค่คนเดียวจาก 5 ปีหลังสุดที่ทำผลงานเกินค่า XG ได้มากกว่า 1 ครั้ง นี่ก็เป็นอีกข้อเท็จจริงทางข้อมูลสถิติ ซึ่งมันสะท้อนในตัวว่า ผู้เล่นที่จะทำผลงานในแบบที่ไบรอัน เอ็มโบโมทำให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ จากหลายร้อยหลายพันผู้ประกอบอาชีพนักฟุตบอล มันจึงเป็นคำถามที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องเสี่ยงหาคำตอบไปด้วยในตัว ถ้าสุดท้ายพวกเขาเดินหน้าดีลไบรอัน เอ็มโบโมมาได้สำเร็จนั่นเองครับ